ความเจริญเบ่งบานของพระพุทธศาสนาในประเทศไทยของเรานั้น แทรกซึมกระจัดกระจายไปทั่วทุกหัวระแหงก็ว่าได้ไม่ว่าจะอยู่ในชุมชนเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองแล้วในทุกด้านหรือแม้จะเป็นชุมชนในท้องถิ่นทุรกันดาร ในป่าเขาลำเนาไพรที่อยู่ห่างไกลจากความเจริญในทางวัตถุความเชื่อมั่นศรัทธาในบวรพุทธศาสนาของชนชาวไทยทั้งหลายไม่เคยเสื่อมถอยเลยแม้แต่น้อย ท่านผู้ชมครับวันนี้รายการเปิดบันทึกตำนานจะนำท่านผู้ชมไปเปิดบันทึกเรื่องราวที่น่าสนใจ ของพระสงฆ์สิทธถาคตที่ยึดมั่นในคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเด็ดเดี่ยว ท่านถือสมถะและมีวัตรปฏิบัติที่เพียบพร้อม น่าศรัทธาเลื่อมใสเป็นยิ่งนัก แม้ว่าท่านจะปฏิบัติตนด้วยสมาธิจิตที่แก่กล้า มุ่งแสวงหาแต่หนทางธรรม เพื่อนำไปเป็นประโยชน์อบรมจิตใจให้ผู้คนทั้งหลายที่ได้ไปสัมผัสกับท่าน ได้ประสบพบเห็นแต่หนทางสว่าง ชี้นำไปสู่ความสงบร่มเย็นในจิตใจ พระสงฆ์รูปนี้ได้พยายามบำเพ็ญเพียรด้วยความอุตสาหะและยึดถือสมถะเป็นที่ตั้ง ด้วยจิตใจที่มั่นคงไม่สร้างสมวัตถุที่จะมาครอบงำจิตให้เกิดกิเลสทั้งหลายทั้งปวง พระสงฆ์รูปที่ว่านี้ก็คือพระอาจารย์ทูลจตสสโลแห่งวัดถ้ำแสงเพชรบนตำบลหนองมะแซวอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ ตามความเป็นจริงแล้วพระอาจารย์ทูลท่านไม่ใช่คนที่อำนาจเจริญท่านเป็นคนอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี และในปีพุทธศักราช 2507 ท่านได้บวชที่วัดหนองป่าพง และได้ฝากตัวเป็นศิษย์รุ่นแรกของหลวงพ่อชาสุภัทโท ซึ่งในอดีตที่ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดหนองป่าพงนั้นมีพระสงฆ์อยู่เพียง 8-9 รูปเท่านั้นพระอาจารย์ทูลได้ออกธุดงควัตรกับหลวงพ่อชาตามป่าเขาลำเนาไพรและฝักใฝ่ในธรรมปฏิบัติอย่างเคร่งครัดจริงจังเพื่อให้บรรลุถึงแก่นแท้ของพระธรรมเพื่อจะได้นำไปเป็นหนทางสว่างสั่งสอนอบรมจิตใจให้กับบรรดาศรัทธาชนทั้งหลายจะได้พบกับหนทางแห่งการพ้นทุกข์พระอาจารย์ทูลเล่าว่าในขณะที่ท่านบวชนั้นหลวงพ่อชายังไม่ได้เป็นพระอุปัชฌาย์และท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดหนองป่าพงหลวงพ่อชาท่านก็ได้ฝึกสอนวัตรปฏิบัติทำสมาธิทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นภาคเช้าหรือภาคบ่ายและตลอดเวลาหลวงพ่อชาท่านจะอยู่ควบคุมดูแลในการทำสมาธิปฏิบัติธรรมกรรมฐานโดยไม่ยอมห่างจากสายตา ทั้งนี้เนื่องจากว่าในขณะนั้นเป็นการฝึกสอนลูกศิษย์ยุคแรกจึงมีศรัทธาญาติโยมไม่มากนัก ท่านจึงมีเวลาฝึกสอนบรรดาศิษย์อย่างเต็มกำลังเพื่อทดสอบความอดทนของศิษย์ของท่านเรียกว่าใครอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่ และจากความเคร่งครัดของหลวงพ่อชานี่เองจึงทำให้ญาติโยมในช่วงนั้นไม่กล้าเข้ามาบวชที่วัด แต่หลวงพ่อชาท่านกล่าวว่าขอให้ทุกท่านจงเคร่งครัดต่อการฝึกปฏิบัติอย่างแท้จริงถ้าปฏิบัติได้ก็จะบรรลุท่านผู้ชมครับขณะนี้ท่านกำลังติดตามรายการเปิดบันทึกตำนานซึ่งเปิดบันทึกเรื่องราวของพระอาจารย์ทูลจัตตสัสโลแห่งวัดถ้ำแสงเพชรบนอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ พระอาจารย์ทูลเล่าให้ฟังว่าท่านอยู่ปฏิบัติรับใช้และเล่าเรียนอยู่กับหลวงพ่อชาได้9 ปี จึงได้มีโอกาสติดตามหลวงพ่อชาไปข้างนอก และในขณะนั้นหลวงพ่อชาท่านว่างเว้นต่อการออกธุดงค์แล้ว แต่ถ้าไปก็ไปแค่ใกล้ๆสาเหตุที่ท่านเดินธุดงค์เพราะว่าท่านมาสร้างวัดหนองป่าพงท่านจึงงดการออกธุดงค์อีกทั้งอายุของท่านก็มากแล้วสังขารไม่อำนวยให้ พระอาจารย์ทูลจัตตสัสโลแห่งวัดถ้ำแสงเพชรบนท่านบอกว่า ชีวิตในสมณเพศของท่านนั้นท่านไม่มีโครงการสร้างอะไรทั้งสิ้นท่านมุ่งเน้นแต่ในการปฏิบัติเพื่อใฝ่หาหนทางธรรมที่แท้จริง โดยที่ท่านจะยึดมั่นในการปลีกวิเวกเป็นหลักยึดมั่นในจิตใจของท่าน จวบจนกระทั่งประมาณปีพ.ศ. 2512 หลวงพ่อชาจึงได้ส่งท่านพร้อมด้วยพระบวชใหม่อีก2 รูป ขึ้นมาร่วมจำพรรษาอยู่ที่วัดถ้ำแสงเพชรบนตำบลหนองมะแซวอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ พระอาจารย์ทูลเล่าให้ฟังว่าเมื่อปีพ.ศ. 2511 หลวงพ่อชาสุภัทโทแห่งวัดหนองป่าพงอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยอาจารย์มหาอมรเขมจิตโตและท่านอาจารย์สุเบโท ได้ออกเดินทางไปกราบนมัสการครูบาอาจารย์ทางอีสานตอนบนเช่นหลวงตามหาบัวแห่งวัดป่าบ้านตาดหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลแล้วก็ข้ามโขงไปเยี่ยมวัดโศกป่าหลวงนครเวียงจันทร์แล้วก็เดินทางกลับผ่านหนองคายอุดรธานีสกลนครไปกราบนมัสการหลวงปู่ฟั่นอาจารโร ที่ถ้ำขามเสร็จแล้วก็เดินทางกลับมายังจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อมาถึงอำเภออำนาจเจริญแล้วจึงได้เข้าพักถ้ำพระใหญ่ ซึ่งในขณะนั้นเส้นทางเข้าถ้ำยังไม่มีหลวงพ่อชาพร้อมญาติโยมต้องเดินลัดเลาะไปตามป่าแล้วก็บำเพ็ญธรรมที่ถ้ำพระใหญ่เป็นเวลา3 คืนซึ่งก็ตรงกับวันที่ 23 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2511 หลวงพ่อชาท่านกล่าวว่า สถานที่นี้นั่งสมาธิบำเพ็ญธรรมสงบร่มเย็นสบายปลอดโปร่งดีเหมือนกับที่นี่เราเคยอยู่มาก่อน จะให้นั่งสมาธิตลอดคืนไม่ต้องนอนเลยก็ได้ ถ้าไม่เห็นแก่สังขารกาย หลวงพ่อชาพูดต่อไปว่าถ้ำนี้เขาเรียกถ้ำแสงเพชรดังนั้นถ้ำพระใหญ่ที่ประชาชนถิ่นนี้เรียกกันสืบต่อมาจึงกลายมาเป็นถ้ำแสงเพชรและได้เริ่มปรับปรุงโดยมีญาติโยม 8-9 คนมาช่วยปรับพื้นที่พอได้อยู่อาศัยชั่วคราว เมื่อหลวงพ่อชาเข้าพักที่ถ้ำแสงเพชรเป็นเวลาเดือนเศษ ได้พิจารณาเห็นว่าเป็นสถานที่เหมาะแก่การบำเพ็ญธรรมของลูกศิษย์ผู้มุ่งสู่ความพ้นทุกข์เพื่อสร้างสมบารมีธรรมท่านจึงคิดปรับปรุงให้เป็นสาขาที่ 5 ต่อไป และท่านได้ปรารภกับลูกศิษย์ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ที่มาพักและมาเยี่ยมว่าญาติโยมผู้เข้ามาอุปถัมภ์บำรุงถ้าไม่มีทางย่อมไม่สะดวกแก่การไปมาหาสู่จะก่อสร้างอะไรก็ลำบาก แม้เขามีศรัทธาแต่ก็นำวัสดุต่างๆเข้ามาไม่ได้ เราควรจะสร้างถนนพอให้รถยนต์เข้ามาได้ ท่านจึงนำลูกศิษย์กรุยทางผ่านป่าละเมาะมุ่งสู่บนถ้ำแสงเพชร บุกเบิกจนมีถนนราบเรียบสะดวกแก่การเข้าออกของญาติโยมที่มาทำบุญทำทานและมาชมสถานที่อันเป็นสาขาใหม่ที่หลวงพ่อกำลังปรับปรุงอยู่เป็นที่สนใจของผู้ใฝ่ธรรมปฏิบัติ หลวงพ่อชาได้พักอยู่จนกระทั่งถึงวันที่ 30 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2511 จึงได้เดินทางกลับไปวัดหนองป่าพงแต่หลวงพ่อเอาใจใส่กลับไปกลับมาระหว่างวัดหนองป่าพงกับวัดถ้ำแสงเพชรอยู่บ่อยๆส่วนญาติโยมผู้เลื่อมใสก็ร่วมกันปรับปรุงสถานที่ตามกำลังความสามารถไปเรื่อยๆด้วยความเลื่อมใสจากใจจริง บรรดาศรัทธาทั้งหลายจึงได้ปรึกษากันเพราะพิจารณาเห็นว่าทางสำนักยังขาดเสนาสนะอันเป็นสัปปายะ ที่มั่นคงเหมาะแก่การปฏิบัติ โดยเฉพาะขาดที่พักของหลวงพ่อชาที่ท่านได้เมตตามาดูแลสนับสนุนการสร้างสำนักเพื่อเป็นการถวายความสะดวกแก่ท่านและถาวรวัตถุอันสำคัญจึงควรสร้างกุฏิถาวรแบบเสาคอนกรีตเสริมเหล็กก่ออิฐถือปูนสักหนึ่งหลัง และ
ตอนกลางคืนตอนเช้า เขามาบางคนที่เขามาเนี่ยเขาค้างคืนไม่ได้เขามาถวายอาหารเนี่ยอาตมาแสดงธรรม
อืม
แสดงธรรมเขากลับไปบางทีก็กลางคืนก็มาเยอะ อยู่นี่เยอะ
เยอะนะ
เยอะกว่าในจังหวัดเสียด้วยญาติพูดถึงมาทำกรรมฐานมาปฏิบัติ
เออ ครับ
อาตมาก็ต้องขอบคุณ มาที่นี่ก็ตั้งใจปฏิบัติแต่ก็รู้สึกว่าได้ผลมาก
ครับ
เพิ่มขึ้นมาก
อืม
พูดง่ายๆของญาติโยมเนี่ย
ครับ
อ๋อไม่ได้ทำอะไรนะมันมีแต่ซ่อมแซมของเก่าของครูบาอาจารย์นะไม่เคยอะไรถ้าจะไปทำอะไร
ซ่อมแซม ครับ
ใหญ่โตไม่ทำทำระนาของเก่าที่มันค้ำค่าไปแล้ว
อืม
ไม่มีอะไร
ครับ
อย่างที่พักโยมก็เพิ่งทำไปนี่ก็เพิ่งเปลี่ยนหลังคาเนี่ยเพิ่งเสร็จไปแต่ก็ไม่คิดอยากจะทำแต่นี่ก็ไม่เป็นวัดสมบูรณ์นะนี่ถูกต้อง
ครับ อ๋อ
ทำกฎหมายนะแต่ก็
และในเวลาต่อมาพระอาจารย์ทูลเล่าว่าสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งที่ซึ่งหลวงพ่อชาจะพาลูกศิษย์ออกสำรวจเกือบจะกล่าวได้ว่าบ่อยที่สุด คือทางช่องกวางผ่านบริเวณเป็นลานหินกว้าง เมื่อไปดูมองเห็นทัศนียภาพอันสวยงามไปรอบด้าน บรรดาศรัทธาญาติโยมได้กราบเรียนหลวงพ่อชาว่าศาลาที่พักบำเพ็ญธรรมไม่ถาวรมั่นคง ใช้ได้ชั่วคราวเท่านั้น ควรจะสร้างใหม่ให้มั่นคงถาวรกว่านี้จะดีมาก จะทำให้พระเจ้าพระสงฆ์ไม่ลำบากสะดวกแก่การปฏิบัติญาติโยมมาฟังธรรมจำศีลก็จะได้รับความสะดวกดีหลวงพ่อชาท่านได้พิจารณาดูแล้วจึงตกลงเห็นสมควรสร้างณบริเวณลานหินกว้างบนยอดเขาที่หลวงพ่อเคยหมายตาเอาไว้นั่นเอง ดังนั้นผู้มีจิตอันเป็นมหากุศลต่างสละกำลังกายกำลังทรัพย์กำลังสติปัญญา ก่อสร้างมหาวิหารขึ้นเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาด้วยศรัทธาวิริยะอุตสาหะเป็นอย่างยิ่งเป็นสิ่งที่สาธุชนผู้ได้มาพบเห็นหรือได้ยินข่าวก็พลอยอนุโมทนาสาธุไปด้วย นับจากวันนั้นเป็นต้นมาชื่อแห่งมหาวิหารคู่กับถ้ำแสงเพชรก็เป็นข่าวขจรกระจายไปจนเป็นที่น่าสนใจแก่ผู้มุ่งแสวงบุญพากันมาเยี่ยมชมอยู่ตลอดเวลา หลวงพ่อทูลเล่าว่าหลวงพ่อชาท่านกล่าวว่าทางด้านทิศเหนือของวิหาร ได้มีคันหินทอดยาวขนานไปกับมหาวิหารมองดูแล้วคล้ายๆกับเป็นพระพุทธไสยาสน์ หลวงพ่อชาท่านปรารภอยู่บ่อยๆว่าต่อไปน่าจะสร้างไว้เป็นปูชนียวัตถุอันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาให้อยู่เป็นคู่กับมหาวิหารแห่งนี้จะดีมาก ดังนั้นในการสร้างพระพุทธไสยาสน์นี้จึงมีบรรดาศรัทธาญาติโยมต่างร่วมมือร่วมใจกันสร้างจนแล้วเสร็จโดยใช้เวลาไม่นานนัก มีความงามเด่นเป็นสง่าเป็นที่เจริญตาเจริญใจ เกิดศรัทธาความเลื่อมใสแก่พุทธศาสนิกชนผู้มีโอกาสไปกราบไหว้สักการะบูชา พระอาจารย์ทูลเล่าว่าในปีพ.ศ. 2524 หลวงพ่อชาอาพาธ ท่านจึงถือโอกาสขึ้นมาจำพรรษาที่วัดถ้ำแสงเพชรและบ่ายวันหนึ่งหลวงพ่อชาได้ปรารภกับพระอาจารย์ทูลว่า หากจะสร้างเจดีย์ไว้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนั้นควรจัดสร้างตรงที่กึ่งกลางระหว่างมหาวิหารและกุฏินี้จะเหมาะดี เมื่อบรรดาญาติโยมได้รับทราบต่างก็มีความเห็นดีพร้อมกัน ด้วยแรงศรัทธาของท่านพุทธศาสนิกชนช่วยสนับสนุนเพิ่มพูนบุญกุศลพระเจดีย์ศรีโพธิญาณจึงสำเร็จสวยงามเป็นสง่ารูปแบบทรงกลม คล้ายเจดีย์จังหวัดนครปฐมเป็นบางส่วน พระอาจารย์ทูลเล่าว่า ก่อนเข้าพรรษาหลวงพ่อก็เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อให้แพทย์ตรวจดูสุขภาพอยู่ในระยะเสื่อมทรุด ได้ทราบว่าคุณหมอหลายท่านได้ถวายความคิดเห็นว่าสมควรจะผ่าตัดที่โรงพยาบาลสำโรงการแพทย์จังหวัดสมุทรปราการเมื่อวันที่ 11 ตุลาคมปี พ.ศ. 2524 ต่อจากนั้นหลวงพ่อก็ไม่สามารถขึ้นมาพักที่ถ้ำแสงเพชรอีกเลยหลวงพ่อทูลกล่าวว่านับเป็นเวลานานถึง 20 กว่าปีที่หลวงพ่อชาท่านแผ่เมตตาเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์วัดถ้ำแสงเพชรให้เป็นที่ปฏิบัติธรรมเพื่อผ่อนคลายกิเลสตัณหานำมาซึ่งความร่มเย็นเป็นสุขอย่างแท้จริง ท้ายที่สุดนี้รายการเปิดบันทึกตำนานใครขอเชิญท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังคำพรอันประเสริฐจากพระอาจารย์ทูลจัตตสสโลแห่งวัดถ้ำแสงเพชรบน ตำบลหนองมะแซวอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญโดยพร้อมเพรียงกัน
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิสิตังมณิตังตุมัง ขิปะเมวะสมิจตุสัมเพปุเรนตุสังกปา จันโนปนนโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสตุมาเตภววันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโตติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโตติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ครับ